เอ้ย
มาเดือนแล้วม่วนมาลูกม่วนอยู่บ่
ม้วนม้วน ถ้า
ม่วนบ่ถามประตูอยู่
ถ้าถ้าหิวช่วยได้ก็สิดีอยู่หรอก
บ่เฮ้ย หืม
งานม้วนม้วน
วาดนอนบ่กินนี่ฮะ วาดนอนบ่กินนี่เนาะ
เมื่อยจนเออเลอเลยบาดเอ้ยไม่จอย
วนไปเด้อพุ่งว่ะ
อืมเบิ่งตู้จะดึงเข้ามานี่
เออเลอะ
แบ่งเอานะแม่
ยิง ยิงกันได้ตัวเดียว
อยากกินก็แบ่งเอาแม่
ในกระตึกกระตา
ลื่นลื่นเลย
กินเช้าแล้ว
โอ้ ยได้ฮอดแล้วยังว่าสิยืนอยู่
ได้สี่บาท
ของอ้วนบ่
คุ้มเนาะ
น้ำมะพร้าว
เรียนของฮะ
ตัวจะกินเนอะพิษพิษเลย
คิดบ่นี่
อันเดี๋ยวนี้จักได้อันนี้บ่พิษลอกอันนี้
ไม่น้
เอาไปแช่กิน
บ่พื้นน้ำมะพร้าวสด
เออได้เงินว่าสิพา
มาลงมา
มาว่าพอสีขาม
ให้กินว่านพ่อ
ไปวะ
เข้านี่
เขาเพาะบ่ขึ้น
ไปเข้า
มาไหม
เอาข้าวหอม
ที่ตู้สิดึงมานี่
มาลงมาก่อนลูก
ได้เต็มชอบเนาะช่องชอบได้เต็มชอบ
ไอ้ลูกคันชายไอ้ลูก
อืม
เต็มคักช้ำเนาะ
มันคันเลยลูก
เดี๋ยวส่งมาแล้ว อืม
เต็มคักช้ำเนาะ
อืม
แบ่งเอาเด้ออาอยากกินข้าวไหมอะ
นายจับคือสิรถได้
มีป่ะ มีแล้ว
อ่ะคืออารมณ์ดีแท้
เอาไปนอน อาฟอดนะ ฮะวาดวาดวาดอย่างนะ วาดจนตก จุ๊บไหนจุ๊บไหน จุ๊บไหนมาจุ๊บไหน ไปนั่งมีดินนะลูกคุณนะลูก
อ่ะขนมเจ้านี่ด้วยอ่ะ ใส่อะไรขนมเกิบเจ้านะนี่นี่นี่มันกินไว้กินไว้
คุณนะลูก มากินนะไม่เกิบ
ไว้กินเกิบไว้กินเกิบ อ่ะ อ่ะเกิบเนี่ย โว้
กัดกัดกัดชวนใดมันกันลูก กินเกิบกินเกิบ
ไอ้กินลูก
กินมึงดูเกิบนะ
กิ่งละหาชิบเลยฮะ
กล้ากินอยู่
ว้าว
ป้อนพอบุญลูกเกิบนะ
บ้านพ่อบุญดูเกิบนะ โอ้
อีไอ้กล้ากิน อีเดีย
จะได้ลูกกินนะ
ขนมนี่เหรอ
นม
ปืนน่ะหาประตูประตูซิม
อู้บ่กล้าแล้วบ่กล้ากัดแล้วนี่
เอาแม่ก็อยากกินมันคอนะ
หาประตูซิมหาประตูซิม
เกิดเลยนี่
มีห้อยข้างในได้
เออ
เนาะอู้ยหอมเอ้ย
เกิบอ่ะ
เออหาตู้ซิมน้ำแน่ยังอยู่ลูกยังอยู่กิ่งหนึ่งอยู่
แม่โกคอนี่ก็แล้วอะไรหลังอ่ะ
มามา
หาพ่อซิมมั้งเนี่ย ว้าวงอม
มีห้อยข้างในได้จอยไหม
อืมรู้แล้ว
ขอบใจพ่อไหมพ่อได้ซื้อให้นะ ขอบใจไหมลูก
ขอบใจเด้อหน่อยลูก
ขอบใจพ่อไหม
อ่า
รู้มากก่อน
จุ๊บกัน อ่า
<laughs>
ขึ้นหนวดได้แล้วอ่ะ อย่าไปว่าดิ
พอเริ่มชื่อเป็นแผลแล้ว
พอปากเนี่ยได้เดียว
เอาให้น้ำส้ม ไอ้กินลงไปมันคือเออตึก ตึกตักอยู่ นั่งคักแท้ นั่งคักแท้เอาแล้วว่ากล่องนกกระทานะ แม่แบงเอาเลยตัวหนึ่ง นกฮะ อืมบะรถพอตัว เปื่อนแท้ ง่าแซ่บบ่ลูกเกิบนะแซ่บบ่กินเกิบนะ โอ้เกิบกินได้บ่นี่นะ เกิบกินได้บ่ลูก แม่ซิมึงเนี่ย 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 อยากกินอยากกิน อืมหวานกินเกิบปะลุง
ขายให้เป็นแชทที่ว่า
คู่ละแสน กินนะฮะชิบ อุ้ยอย่าลึกอย่าลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่ อืมแซ่บบ่ แซ่บบ่แม่กินนะ แม่กินแม่ซิมึงเลยมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรเว้ย อืม แซ่บจังเลย มันเป็นแป้ง เต้นให้มึงไงไปกินของแซ่บเต้นให้มึงไง
ไม่ครับทุกคน มันขึ้น
มันเดี๋ยวคู่เนาะ ว้านี่ห้อยเกิบนี่เห็นบ่ห้อยเกิบ
ไอ้กินก็
<laughs> กินเกิบแล้วป้าลุงเหรอ
No.
ให้ ให้เอาผ้ากินน้ำเนี่ย มากินมากินทีละ มากินมากินทีละ <laughs> กินได้ ให้กินแล้ว
มาเอาเลยแม่มากินเลยแม่วันไหนมันยืนใส่อะไรแบบมากิน
<laughs> หิวข้าวไหนเฮ้ย
แม่มา
ไปหิวลงโต๊ะผมไป หิวลงให้แน่พอ เอาลูกลงมาเลยเปื่อนเชียว ระวังตกแตกเลยถุงกันนะมีโทรศัพท์
มีว่าจะกินวัดเล่น
มีแต่ขี้ดินแท้โตกะ อยู่พูดหอดหัวก็อยากแตกติมาลงมายังมาก่อนแม่สิ แม่ปั้นให้โอ้โฉมคือเปื้อนแล้ว
อืมตก
ยิงกันได้เลยตัวเดียว
หายประตูซิมไง นมเกิบนะ
ยังไง นมนะ เกิดนะ
อืม
สร้างเฮ็ดแท้
ยังแล้ว
เนาะ
อ่ะหายประตูซิมไง
แน่ไปไหนแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอามา
มันยังอีกกิ่งหนึ่งไง
บีตู้ซีมันว่าบีตู้ซีมาไงเออมาให้กินกันมากิน
นี่มันยังอีกกิ่งหนึ่งยังอีกกิ่งหนึ่งนี่นะยังอีกกิ่งหนึ่ง
มากินกันมากินแล้วกินแล้วกินแล้วว่ากินแล้ว
กินแม่มะพร้าวนี่นะ
ไม่คือบังกะลาม
มะพร้าว
มันบังกะลาม
อุ้ยกิ่งนะแสน อ่ะกิ่งนะนะ
มาทอง บังกะลามนั่นไม่แก้มั้ง
มันก็คือข้าวจี้ค่ะ
งามเลย เราฉีดหูก็ตั้งกลัวอยู่แล้วเนาะ มันไม่ได้เรื่องเลยมันก็ใช้ในมาได้
สิไปใช่
ยังท่านเลยไป จะไปเติมน้ำมันไหมจะอย่าไปเพราะ
แต่ชื่อเราก็กินจะพอ
อืม
ฮะมาเลย
นั่นเหมือนปั้มบ่
ไม่ปั๊มเลย
นั่นเชโน่เนาะนั่นเนาะ
เจดู
<laughs>
เอ้ยเหนื่อยดิ
อ่ะไปดูมาไป
เหนื่อยดูดิ กินได้ไหม
ขึ้นมา
เกิดมึงนั่นอยู่โดดเด้อสองคู่เด้อ
อืม
ใช่นกหนาวลงหรือเปล่า
อืมผู้เป็นนายผู้
เอามาแบ่งเอามากินนะแม่นกนะเฮ้ยเอามากินนะเฮ้ยนกนะ
หนักทางเขาขนาด
นกบ่
เฮ้ยไปเอาไปย่างไปเอาไป
นกกระทานะ เอามากินนี่แล้ว
อ๋อหัวเจียวอ่ะ
เมื่อกี้ดีแล้วเจ้าจะแก้วแก้วแล้วขอไปแก้วไปแล้ว
อยากเอาตัวนึงเลย
อ่าหาทางที่เจ้าจะกินได้ยังทำแรง
กินก็อย่างก็กินไข่กิน
คือไม่ได้กินยกศอก
ไข่แล้วชื่ออะไรไข่
อ่ะบุชื่อ
ด้วงแล้ว ชื่อด้วงไข่ตะกร้า
มันกิน
<laughs> ถ้ากิน
แล้ว
ไข่แล้ว
มะกะลาบุชื่อนะมาเรื่อยบุจะกินยังบะ
อืม หาทาสิ กินกินเบิดเลยกินแล้วก็มาเลย
แล้วบางคลาไม่ชอบบุกินบ่ท้องน่ะ
ไม่อยากมันเลย
มันมันบริบูรณ์ป่ะแม่
จังไหนเอาไหม ตัวขาวตัวแดงตัวดำก็มี
แกะกินน้องเมืองอยู่หาบางนึง
กูไม่อยากเลยกูชื่อชื่อห้าพันหนึ่ง
ใช่ไหมเนาะ เปิดยาก่อนนะ
ขาวแล้วว่า
อืม
บางขาวเลย
ตัวได้ตัวได้ตัวได้ อืม
เหล่บ่นาง เหล่บ่ตามึง
นะ
เหล่บ่ตามึง
เออกระบังขับกระกำ
มึงสิกินบ่
กินอันแกะมังอยู่ค่ะ
กูบ่อยากกูน่ะ
ทอม มากินแม่นะมันนี่น้ำไม่ตู้นี่
น่ะนางอ่ะเขากำอยู่
คือบุติดดีจังเนาะ
คือโบนั่นแค่นึกแค่
คือปีกบ่เป็นนะนี่
ที่กูเป็นแค่ว่ามันบ่มีเชียเนาะน่ะ ออกจกกินโดดนะ
โอ้ยจังสิ
ไปแท้
บูดบ่
บริบูรณ์
บุญเนาะ
กินไหมน่ะ
ยังไง
กินไหม
กำลังกำลัง
ขลามกินแล้วห้องบ่อยาก
เดี๋ยวไม่ได้
จูจะไปนำกันบ่
เดี๋ยวไปฟังเลย
ก็ท่า
มาแล้วนี่ดิแม่นเพิ่นบ่เมื่อย
อืม อีละมันก็อีอาอีละอีมันหาย
เหนื่อยจ้ะ
รถทับหัวได้ลูก
มาเลย
อืมโอ เคครับ
พวกแม่
ผม น่ามากครับ
ของไหนเนี่ย
ของดีเพราะ
ของดีของดีไหม
อืมแล้วใช่
ลูกเอาของดีไอ้กูเรียกโคมันตายมันนานแล้วเขาชื่อไอ้ตายอ่ะมันมักมันมีแต่เหตุตายได้กูเอาอยู่
ใช่บ่อยู่อ่ะเปิดเป็นอยู่บ่
มักแค่เนาะ
ของมาแต่เมืองนอกอ่ะ
อืมกุ้งเลย
โอ้โอ้เยี่ยจะตายกันได้เขามันไหมน่ะมันเอามันไหมเอามันบอกเป็นใช่วันนี้
มองไปดูกัน
หมดใช่วันนี้
นะ
มีหลายกัก
แต่หมดกับอะไรอยู่ไอ้กันวัน
อ๋อกักใส่ก็มี
ให้บอลผมมองมัน นี่บ่
มาเลย
เดี๋ยวกันเขาวัน เออ
ปีของเก่าของบ่เป็น
มีตัวสูงอะไร อือโอ้ยจับจับจับ เรียสารก็มีอย่างก็มีเนาะก็ใส่อยู่ใส่อยู่พักได้อันนั้นสากมัน
อิหยังก็คือว่ากินกินน่ะคือแบบบ่แซ่บ
เออจะเวอยู่ที่
อืมซุเบอร์ซุเบอร์คือบ่
เบิ่ง
เป็นอะไร
มีเหือมีแฮง
เบิ่งลองเบิ่ง
<laughs>
เบิ่งไปนานให้บ่ถามเบิ่ง
อืม พยายามเบิ่งสิ ยามเบิ่ง
มันบอกคือคอยวาดนี้
เป็นซุเบอร์ซุเบแบบนั้น
อืม สมองเบ้อเลยสิ
เป็นแบบสมองเบลอนะ
ว่า
มันมันบ่โล่งอะแบบ คล้ายๆ คือเฮาหูอื้อนะ
อืม
ถ้ามันโล่งคือสิพวกแบบนั้นอะ แค่ลูกนะเฮ้ย
ใน
คุณเอ้ย เห็นบ่ลานนะ อืม
ไม่เฮ็ดหยังน่ะ เขาคือบ่ถือกัน
เนาะมันถือกับคุณแบบนี้ <laughs> มันหอมมันกะไว้มันหอมนะคือบึ้มบึ้มแต่มันหอมแน่มันแพงจะได้หลายเลย เอามึงเอามึงย่านยังไงเนาะ มาคนอ่อน
บ่เห็นแจ้งพี่บอด <laughs>
อ่ะ ปิ้งเขาเจ็บเขาไข่เขาล้มเขาตายอ่ะเออ
ง่าย ขอบมองได้เออ
เขาล้มเขาตายหาเกี่ยวนี่วันนี้อ่ะพิ้งไปเถอะอ่ะ ให้ขวดนี้ให้ขวดนี้ดีขวดเข่าขวดเก้าขวดพันมาเลยเอา เอา ให้หนาวให้มันเศร้าเดี๋ยวให้คนอ่อนยอนย่อเดี๋ยวมาอยู่น้ำเนื้อน้ำกายอะไรแบบนี้ ให้อยู่ดีมีแห้งเนี่ยมันความเจ็บหายได้ความไข่หายมีอ่ะ ให้มันยืนใหญ่เป็นชาว
ยังบ่ใหญ่อยู่บ่นี่นะแต่จิเฒ่าแล้ว
ยังบ่ใหญ่ มันยืนมันยืนมันยืนอ่ะขึ้นมาได้
เนาะอะเนาะ แต่เฒ่าแล้วบัดนี้
มันยืนอ่ะ เจ้าเนาะว่าย่าน
บาดบาดก็อยากผูกว่ามึงแน่เต็มแคนน่ะไปสองมือผูกตะแคน
ตาก็จะผูกบ่ ตาก็จะผูกบ่ ผูกบ่ผูกบ่
ผูกว่าไปนั่งตรงนั่งอ่ะ
มาแม่ผูกให้ใช่ไหม
ตู้ไปหายไป
ทีหลังจะผูกบ่ดูบ่
ตู้ผูกให้จื้อๆเลยนะ
มาไม่ผูกให้นะ
บ่แลนอยาก
พิ้งก็เจ็บก็ไข่ก็วัดก็ไอพิ้งไปเจียมมันนี่วันนี้อ่ะ ให้ปวดนี้ดีปวดเข่าก็ก้าวปวดพันมาเด้อไปบุญธาตุ อ้าวใหญ่ไว้นะป่ะนี่มาแต่ธาตุแต่ป่ะนี่เอา อยู่ดีมีแห้งเนี่ย
หมอยให้ให้ห้องกลางค่ำกลางคืน
ให้หายเขาใครกลางคืนให้แพงไม่จ้อยเด้อลูกเด้อ เบิ่งไม่จ้อยอย่าไม่จ้อยเมื่อยเด้อ ให้มันให้ยืนให้ใหญ่เป็นสาวไว้ลูกเด้อ ใหญ่เป็นสาวใหญ่ไว้เอามันยืนมันยืนเอามันยืนขนาด
ทูบัดนี้ทูตู้บัดนี้ทู <laughs>
เก่งเก่งเก่ง เก่ง
กินแม่มักชมมากินแม่เอ้ยคุ้มกินแม่
เออ กินแม่จมนะ อืม กินแม่จม
กราบกับอันนี้ใส่น้ำกัน
อืม
เอา กิน
กิน
นี่ก็นี่ขยะ
อืม
บ่ได้หลอก
ว่าหรอกนาง
เอา
คนหลักอย่างไม่ได้ไปจักนะ
ใครจะชื่อว่าไง
ไปสิจ้ะ
บ่มันมันมันงับอยู่แต่ว่ามันบ่ได้หลอกทางใน
อืม
เออใครอยู่แล้วแต่ที่ว่าใครกับปืนอยู่นะ คนไป
มันหลอนลงแหละ
เนาะ
กันหลอกอยู่เลย สงสัยมันมันลง
มันหลอนแล้วเจ้าบ่เห็นปลอก
นั่นลมพัดแห้งอะไรมันมัน
พับลงชี่แบบนี้
นั่นลมพัดแห้งตุ่มตุ่มตุ่มเนี่ยนั่น
อืม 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 เก่งเก่งเก่ง เรียกไม่จ้อย
เอาแม่ให้พอตู้เด้อเกิมเด้อกินเด้อกินพอโตกินพอเวิร์ดเด้อให้ตู้เด้อ
ออกไป
ยังเหลืออีกกิ่งนึงได้
ยังใหม่จะ
มีน่ะยังเหลืออีกกิ่งนึงนะไผสิกินก็โลกเรียนะ
ไอ้จอยไอ้จอยชื่อเกิด
เอา เอาสิมา
โตว่าก็บักดูท่านนั้น
สิแสบจ้ะ
จอยจุดขยะไปเช่าคิวอยู่เนาะอันนี้ยังไม่หมด ยังพอจะอ้วน
เชะเชะเชะ
อืม
พอเพิ่นได้ซื้อให้
อืมเกิดเนี่ยสิ นะแพงบ่เกิดกินได้นี่
กูละกิ่งนะหาสิพัน
เออจ้ะ
กิ่งนะหาสิพัน
อืม เก่งเก่งเก่ง ยินเกิดก็ได้รางวัลนะเก่งเก่งเก่ง
มีห้อยบ่ว่านี่บ่ห้อยเกิบ
มีหอยสอบนี่เออมานะ ไปเห็ดเอาเงินคนนี่ดอกเนาะนี่
เฮ็ดเอาใจเล็กน้อยแล้วเนาะ
อืมอืม
มีหอยนี่เหรอใช่ไหมเนี่ย
มีเห็นแล้วอืมอืม อืม
ประตูบาดเฮ็ดหมดตัวเอ้ยหน้านี่เชื่อเชื่อได้นี่เนาะมีหน้าหน้ากันกินเกิบติ
เลยนะนะแต่กินเกิดนี่ดิ น้าน้ามันจะกินบุญธาตุกินเกิดดิ
หน้านะ
เชื่อเจอได้ดิ
<laughs>
บ่เบิ่งชิมหน่อยนึงบ่สิอะไรนึง
ชีเมืองเพราะว่าได้กินเกิบที่แม่
อืมเพราะว่ากินเกือบ
<laughs>
อืมกันมากขนมไปเลย
เอ้าปิวไปแล้วลูกถุงมันนะ
อืม
ถุงขนมนะปิวไปแล้ว
อืมอืม
เออมันเบิ่งอ่ะ
อืม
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 มันยังขอดยังบาดนี่นะมือน่ะ หืม
อืม
ตุ๊กตาป่ะน่ะกะ
ตุ๊กตา
อืม
พอมันดึกเหมือนกัน
พอ
อืม
พอยิ่งเอาบ่
อืม
แบ่งเอาบ่นี่
ไม่แบ่งเอา ตัวเช่เป็นไงแล้ว
หืม
ไม่เอาตัวเช่อันนึงตัวเก่ามันเย็น พ่อบุญ อืม พ่อบุญญาติพ่อบุญงานนอนบ่พ่อบุญนะหัวพ่อบุญบ่
ครับมาหาขายยังทำตาเนาะ
เมื่อบ่ โอ้เดี๋ยวได้ไปมือเวียนมาดีว่าคำถา
อ๋อ เนาะยังมา
เมื่อหาเป็ดหาไก่ที่ว่าเยอะ
เฮ็ดหยัง
อย่าคำถามมันสิขาตูไปชัก
ถ่ายแล้วนะคอยหาอยู่แล้วจักแล้ว
อืม มันสิขาตูไปชัก
ตามเป็นมือยังมาอยู่ไว้
เอาชักจะไปวุ้นเนี่ยเว่าอยู่ไม่เว่าอยู่ ทำมืดเด้อทำเด้อว่าจักยามไหลเด้อ
ปีนี้บ่ได้ชวนเพิ่น
อืม
บุญนั่นเฮาก็ฮอดจะบ่ได้ไปเด้อไปมื้อเดียวนั่น
อืม
มามื้อมื้อที่สองอีชวนน่ะแต่บ่ได้ไป
เอาเออ อืม เยอะๆเลย
ไปบุญธาตุได้โคมดิ
ที่ท่าไปโคม
เอาตัวนึงเด้อนกนะเอาได้ไหม
ใช้ไม่ได้เอาผูอยู่ในเอาไปก็จะได้
แซ่บได้
อืม
บ่เบื่อบ่มีได้กินได้
เมนหม้ออันแมงกระเบก ตัวกูลืมเลยก็
แดงจ่อยแดงมันมักกินนะครับ
เอาไว้นะ
อืม
มันเอา
ว่าที่ไหนก็ชอบกิน
น่ะ ตึงๆได้ก็ขัดไปอันบานรีบๆลำๆได้เพิ่นให้แม่อันไปสีได้แม่บ่เอา แม่ว่าเอ้ยข่อยบ่เอาได้ว่าซั่นว่า สามสิบเลยบ่
มากินมาตัวนอนนี่วะ
กินบ่ตัวนอนมาไหมอีนวัดมักแน่น่ะ มากินนอนนะลูกจับมาแม่
ย่าหรอแม่เขาอยากมันลายมือละบ่ให้ลูกเขากินหรอก
สิ กินตัวนึง
อ่ะมันจะกินมันมันจะกินหรอ
อ่ะกินมานั่งมาบังมากินบ่นอนนี่ อ่ะตัวเตะออกแล้ว อ่ะกินละเอาไหมนะเอาไหมลูก เอาไหมตัวนอนแซ่บใด แซ่บใดกินเออ
ใช่ป่ะ
แซ่บบ่แซ่บนอนหนังเนาะ จับมาไม่จับไม่ทัน
แบ่งแม่นจ้ะ
เด็กไม่ใช่ เด็กไม่
แก้ว
นี่ใจนี่อ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งอยู่ว่าจะคิดว่าได้
จีแจ้วยังได้เมื่อกะสิกินนั่นแหละ
เอา
มันจะพอแจ้วเจอไปจ้ะ
แซ่บโอ้แต่นกน้อยๆทำมือนี่เขากินเดียวได้
เอาลูกเอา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  เอาลูกเอาเอา
เอาใส่กล่องเนาะ
เอา ใส่กล่องนะแม่ใส่กล่องนะจากมาเปื้อนใส่กล่องกันเออ
เออ แม่จะเอามืออะไรตัวนี้
ตอนนั้นเมื่อตอนบะไอ้บ้าวตอนนั้น
ตอนไหนบ้าวตอน ตอนไหนบ้าวกันเด้อ ไอ้บ้าวนั้นมาที่ไม่ตู้นี่วะเนี่ย
เนี่ยแม่จ่อยขนมถุงใหญ่ให้เมื่อตอนไอ้บ้าวอ่ะ
อืมตอนไหนบ้าว เอาแม่อันนั้นมึงนั่นน่ะพัดอันนั้นมึงน่ะพัดมีมึง
เมื่อกินแล้ว
พัดมีวะ
มันส่งถุงใน
ส่งถุงใช้นี่
นะ
บ่อันนี้
โมเมนต์บ่
เอานี่กับ
เอาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้มันแล้ว
ร่วงเลยดิ
เมื่อกินรถ
อืม
นะ มี
มันจะกินจังเด้
วาดกินบ่เบิดนี่
เอออันนี้เรามีว่ะ อืม
ไม่กินอยู่บ่
ให้ได้สู่สู่บ่บ่น่ะแม่นซื้อรักได้เติบแล้วน่ะ
ไข่แล้วคือหลายไข่
เราบ่เคยเห็นบะเราเคยเห็นของใคร
อืมไข่เนาะ
ช่อง
ใคร
ช่องเชื่อชื่อได้
เอาอะไรกับไข่ลูกอันนี้กับไข่เน่าพักชื่อมันดีกว่า
บ่ได้ชื่อนะ
นี่ไข่ขาวนี่ไข่เข้าอันนี้นะ
อืม อืม ไข่ละสองแนวสองแทบจะเป็นแนวเดียวเนาะว่าถึงดึงได้ ตัวนี้ไข่เน่าเอา ตัวนี้แต่ไข่
เนี่ยมาครับ
ไข่
ลูก
เดี๋ยวจังว่าโอ้ยเน่าดีดอกอันนี้ว่า
เอาเนาะ
บ่กินดอก
ชมว่าเน่าดีนี่วะ ชมว่าไข่เน่าดีนี่วะ เน่าดีนี่วะหูควร
เป็นกินดอกว่า
ชัวได้เพิ่นว่าไข่เน่าไป
อืมเมื่อคนเดียวว่าได้ว่าได้เด้อ
จะอยากบ่จะอยากบ่แม่ให้กิน
อยากว่ารักกินไหมนะ
น้ำใบเตย
อ่านุ่งเสื้อก่อนได้เหรอเนาะ
ดูเมื่อคนนั้นเนาะ
มันจีจุดพระก่อนนุ่งเสื้อก่อน เอาไปใช้รถเด้อทำมันเอาหน่อยเด้อ
อ่ะ กินบ่
นุ่งไปวันที่หนาวอ่ะ ไปเอาไปทอด
โยมสิได้หนาวได้สิมาบ้านเนาะ
โอ้ เออ
อืม
กินน้ำแน่ แม่เมื่อก็ได้เด้อ คุ้มเอ้ยเมื่อก็เด้อพาเอ้ยเด้อล่ะเด้อ เมื่อก็เด้อ ไป
ยายไปใช้ลูก
จองตู้
ตู้สิเมื่อแล้วบัด
ตู้เมื่อก็เด้อ เออ สบายดีเด้อไปตู้เมื่อป้าเด้อสบายดีเด้อมาแต่บุญเด้อ
ตู้เมื่อคนได้นางเด้อ
สบายดีเด้อ
ไป จ้ะ
ใจว่าเด้อว่าเด้อ
ใจว่าเด้อ
เลย
ใจว่าเด้อใจว่าเด้อ
อย่ากราบทาสบ่ได้คอคอหวยบ่เฉอกว่า ซื้อเลขเด้อเมื่อนี่จ้ะ
ว่าได้ชื่อดอกเลขนะนางเอ้ย อย่าเลยชื่อกำไรก็บ่ถือนะ
นางเด้อ
ไม่หัวมันดอกนางเนาะ บายบาย บายบาย กูว่าลูกหลาน
มานะแม่มานี่ มานะแม่ลูกอ่ะ ก็สิไปมื้อนี้บ่ ฮะ
ลืมคุณแล้ว
แต่บ่คักแน่ก็ไปแล้วอยากไปอ่ะ